อ่าทยอยกันมาแล้วครับ ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ สมิตโมครับหรือพี่โม มาแบบมาโกยทางโกยอะไรเรียบร้อยวางท่อวางอะไรเรียบร้อยแล้วก็ พอดี เท่าแก่ เขา ให้ผมลงมากินข้าวนะแต่ผมก็ ขอสักคลิปก่อนครับ อย่าเพิ่งว่ากันเนาะ อ่ะ ลงมาแล้วครับ ใส่ใส่ตรงนี้รถหนึ่งให้รถไถดัน ไหน อ้าว ครับครับครับ
ที่ต้องเดินมาเคลียร์นะหายไปแล้ว
เออ รถไถขับไปแล้ว อ้าวก็ดูใครจะได้เที่ยวแรก ขับสบายครับขับนิ่มสบาย เจ้าสมิตโมเหมือนรถใหม่เลยเร็วแรง โอ้ ฮะ เออเออ วันนี้รถดำมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันหรือเปล่า ห้าหก ทำทางขึ้นก่อนครับ เท่าแก่ใจดีครับผม ให้ผมลงมาถ่ายคลิปก่อนแล้วก็ ตักคอยก่อนครับ ก็ทำแล้วก็ทำให้เสร็จครับผม ทำทาง ทำแล้วจะได้วิ่งกันแบบยาวๆเลย กับ ทิโมสวิตโม เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบโอ้ยเจ๋ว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  มันมีน้ำอยู่ข้างบนครับไม่รู้ว่ามันจะได้สักกี่เที่ยว เดี๋ยวเราลองมาดูกัน <laughs> มีสระน้ำอยู่ข้างบน แต่นี่แกก็ให้ลอก ลอกให้ต่ำลงครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้ประเดิมเที่ยวแรกครับออก ไปเทให้กับ เจ้าของที่ครับ ขุดที่เองไปถมที่ของเจ้าของเอง เพื่อที่จะยกบ้าน เหลากินข้าวยังเหลา กินข้าวยัง ไปไปกินด้วยกัน กินข้าวอ่ะ นี่อยู่หน้ารถ ยัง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 ไม่มีใครกินละมั้ง ต้อมอ่ะ ยังไม่ได้กิน เอ้ยงูทับพีกบ โอ้ตัวยังใหญ่เลยเอามาผัดเผ็ดนี่ยังอร่อยเลยเนาะ โอ้ยตัวเท่าแขนเลยงูทับพีงูทับพีกบ งูงูที่มันชอบไล่กบอ่ะ ภาษาเขมรเขาว่าพวกเวงแกบ <laughs> พวกเวงแกบ พวกเวงแกบนี่ถ้าแปลให้แบบลงตัวก็งูทับพีกบ พวกเวงแกบ วันนี้มาวิ่งหกคันครับ
กี่รอบวัน
ฮะ
เริ่มลง
เนี่ยลอกนานี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ลอกทางนี้ออกมา
ไหนนี่นะ
นั่นแหละทางเนี้ยตัดลงให้มันต่ำ มันสูงเกิน แต่ก็เริ่มแห้งแล้วล่ะครับดิน ก็ โอ้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเท่าแก่ลงมาเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว ครับรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผมสวัสดีครับ รถดำจอดคอยกันเต็มเลย แมคโครยังไม่พร้อมรถดำจอดคอยกันเต็มเลยพอตักใส่ตักใส่ก็ไปหมด แมคโครก็อยู่คันเดียวเหมือนเดิม โอ้ย ครับผม